รู้เห็นเป็นสังขารว่างเปล่า รู้เห็นเป็นสังขารว่างเปล่านะครับ ที่ว่ารู้เห็นเป็นสังขารว่างเปล่า ก็มันเป็นเช่นนั้นเองนะครับ สังขารที่เกิดขึ้น ไม่ว่ากายสังขารนะครับ ที่มันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลง วจีสังขารที่เกิดดับเปลี่ยนแปลง จิตตสังขารที่เกิดดับเปลี่ยนแปลง ก็รู้เห็นเป็นสังขารว่างเปล่านะครับ ไม่มีใครยึดใคร ไม่มีใครยึดอะไร รู้เห็นสังขารนะครับ เป็นความว่างเปล่านะครับ เพราะว่าสังขารนั้นมันมีธรรมชาติที่ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน แล้วก็เกิดแล้วก็ดับ แล้วก็ว่างเปล่านะครับ ไม่มีสัตว์บุคคล ตัวตน เราเขา อยู่ในสังขารอะไรเลยนะครับ มันมีแต่เหตุปัจจัยที่มันเกิดสังขาร เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มีแล้วหายไป เจริญและเสื่อม เกิดและดับ สังขารเป็นทั้งสัตว์ เป็นทั้งบุคคล เป็นทั้งวัตถุกาม กิเลสกามต่างๆ วัตถุธาตุต่างๆ เป็นสังขารหมดนะครับ รูปธรรมนามธรรมก็เป็นสังขารที่มีความเกิดดับเปลี่ยนแปลงมา เป็นอยู่และเป็นไป ดังนั้นการที่รู้เห็นสังขารนะครับ รู้เห็นเป็นสังขารเนี่ย ทำให้ไม่มีตัวตน ไม่มีเรา ไม่มีของเรา ตัวตนของเราในสังขารทั้งหลาย ทั้งสิ่งที่เป็นผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็น สิ่งที่เป็นผู้รู้ผู้เห็น ค่าเท่ากัน คือเป็นเพียงสังขารที่เกิดดับแล้วว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเหลืออยู่ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต มีแต่สังขารที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับ เมื่อรู้เห็นเป็นสังขารว่างเปล่า ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับ ปล่อยวางให้เป็นสภาพตามสภาพนะครับ มันมีอยู่ตามสภาพ เป็นอยู่ตามสภาพ เกิดตามสภาพ ตั้งอยู่ตามสภาพ แล้วก็ดับไปตามสภาพ เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ เกิดดับตามสภาพ การที่รู้เห็นเป็นสังขารว่างเปล่า ทำให้ไม่ฝืนสังขาร ไม่ปรุงแต่งสังขาร ไม่ไปยึดถือยึดมั่น ไม่ไปแตะต้อง ไม่ไปคุ้มครองครอบครองสังขารโดยความเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรา เพื่อที่จะไม่เดือดร้อนนะครับ ไม่วุ่นวายนะครับ ไม่เป็นทุกข์นะครับ เพราะสังขาร ฉะนั้นรู้เห็นสังขารว่างเปล่านะครับ รู้เห็นเป็นสังขารที่ว่างเปล่า เมื่อรู้เห็นสังขารว่างเปล่าแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น โดยความเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นเราของเรา ตัวของเรา รู้เห็นสังขารว่างเปล่านะครับ ก็เลยปล่อยวาง ไม่ไปกังวล ไม่ไปยึดถือ ถือเสียว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ก็เป็นเรื่องของมัน ไม่มีเรื่องของเรา ไม่มีเรื่องของกู ไม่มีเรื่องของฉัน ไม่มีเรื่องของตัวตนของตนนะครับ มันก็จะแล้วแล้วไป แล้วแล้วไปทุกขณะนะครับ ไม่ไปห่วงหาอาลัยอาวรณ์หรือความเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรานะครับ รู้เห็นสังขารว่างเปล่า ไม่ว่ายามหลับยามตื่นนะครับ ก็รู้เห็นสังขารว่างเปล่า ก็คลายความพอใจ ความเพลิน ความอยาก ความใคร่ ความอยากรู้ อยากเห็น อยากมี อยากเป็น อยากดี อยากเด่น อยากดัง อยากเก่งกล้าสามารถนะครับ รู้เห็นเป็นสังขาร เพราะว่าการรู้เห็นเป็นสังขารว่างเปล่านี่มันก็เห็นความจริงนะครับ การเห็นความจริงทำให้สิ้นสงสัย ทำให้ไม่ปรุงแต่ง ทำให้ไม่ไปสำคัญมั่นหมาย รู้เห็นสังขารว่างเปล่านะครับ ก็เห็นธรรมชาติของสังขารนะครับ เห็นธรรมดาของสังขาร เห็นเป็นเรื่องปกติของสังขารนะครับ ไม่ยึดมั่นถือมั่น รู้เห็นสังขารว่างเปล่านะครับ รู้เห็นสังขารว่างเปล่า เมื่อรู้เห็นสังขารว่างเปล่าแล้วก็ไม่ต้องติดใจนะครับ ไม่ติดจิตติดใจติดวิญญาณ ไม่ติดสัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการนะครับ ไม่ติดวจีสังขาร ไม่ติดกายสังขารนะครับ ไม่หวังผลได้ผลเสียผลประโยชน์จากสังขารทั้งหลาย เพราะว่าถึงสังขารจะเกิดขึ้นเป็นผลข้างเคียง ผลพลอยได้ ผลประโยชน์ ผลดีผลร้าย มันก็ว่างเปล่าหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้เห็นสังขารว่างเปล่าตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ก็จะไม่หลงสังขาร ไม่หลงรักหลงชัง ไม่หลงเกลียดหลงกลัวสังขารนะครับ หรือว่าไม่หลงสุขหลงทุกข์นะครับ ไม่หลงเพลินพอใจอยากใคร่สังขารโดยความเป็นเราของเรา ตัวตนของเราในปัจจุบัน อนาคตนะครับ หรือว่าในอดีต รู้เห็นสังขารว่างเปล่านะครับ เมื่อรู้เห็นสังขารว่างเปล่า มันก็เป็นธรรมดาไปหมดกับทุกสิ่ง คือมันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ดับไป มันเปลี่ยนแปลงได้ มันเจริญและเสื่อมได้ มีและหายได้นะครับ ก็เลยไม่ทุกข์กับสังขารที่ว่างเปล่านะครับ เพราะยังไงมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นนะครับ ยังไงมันก็ไม่เป็นไปอย่างอื่น รู้เห็นสังขารว่างเปล่านะครับ ก็ปลงนะครับ ปลงสังขาร ปล่อยสังขาร วางสังขาร ละสังขาร ไม่ติดใจในสังขารทั้งหลายนะครับ รู้เห็นสังขารว่างเปล่านะครับ มันก็ไม่ไปดีใจเสียใจ ไม่ไปยินดียินร้าย ไม่ไปถูกใจผิดใจ ไม่ไปพอใจไม่พอใจ ไม่ไปยึดไปอยาก ไม่ไปหวงหาอะไรอาวรณ์นะครับ เพราะว่าธรรมชาติของสังขารนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะครับ มันไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันว่างเปล่า ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ การที่รู้เห็นทำให้เรานั้นไม่ไปเพลิน ไปดู ไปรู้ ไปเห็น ไปเข้าใจ ไปยึด ไปอยาก ให้เสียเวลานะครับ ให้เสียอารมณ์ เสียความรู้สึก หรือว่าเป็นทุกข์เพราะความไม่ได้อย่างที่ต้องการในสังขารทั้งหลายนะครับ เพราะว่าถึงจะได้จะมีจะเป็นก็ว่างเปล่า ไม่ได้ไม่มีไม่เป็นก็ว่างเปล่า หรือว่าสูญเสียพลัดพรากไปแล้วก็ว่างเปล่า ก็เลยเข้าใจว่ารู้เห็นสังขารว่างเปล่าซะ ก็จะได้ไม่ไปติดสังขารนะครับ เพราะว่าการติดสังขารเนี่ย ไม่ว่ารูปนาม เป็นรูปเป็นนาม รูปธรรมนามธรรม ก็ทุกข์หมดแหละ ถ้าไปติดไปยึดนะครับ เพราะว่ามันไม่ให้ใครยึด ไม่ให้ใครอยาก ไม่ให้ยุ่ง เพราะว่าสังขารนั้นว่างเปล่านะครับ สังขารว่างเปล่า การรู้เท่าทันสังขาร ว่าสังขารว่างเปล่าก็เลยไม่ทะเล่อทะล่า หรือไปยึดไปอยาก ไปจริงจัง ไปสนุกสนาน ไปมัวเมาหมกมุ่น ไปเล่นๆกับสังขาร เพราะมันให้โทษนะครับ ไม่ว่าเราจะจริงจะเล่น จะจริงจะไม่จริง ฉะนั้นการที่เรารู้เท่าทันสังขารที่ว่างเปล่า เห็นสังขาร รู้เห็นสังขาร เท่าทันสังขาร ไม่ตกเป็นทาสสังขาร ไม่หลงไปยึดติดสังขารนะครับ สังขารจะเป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นวัตถุ ธาตุวัตถุกามก็แล้วแต่ ก็ไม่ไปยึดติด ยึดถือยึดมั่น หรือว่าไปจริงจัง ไปแสวงหาครอบครองรักษาสูญเสียพลัดพรากให้เสียเวลา ก็เรียกว่ารู้เท่าทันสังขาร เมื่อรู้เท่าทันสังขารก็ไม่ไปฝืน ไม่ไปปรุงแต่งนะครับ รู้เท่าทันสังขาร เมื่อรู้เท่าทันสังขารก็ละลดละเลิกได้ หลุดพ้นจากสังขารได้นะครับ เป็นอิสระจากสังขารได้ ไม่ทุกข์เพราะสังขารนะครับ ก็เรียกว่าหลุดพ้นจากสังขารได้ รู้เท่าทันสังขารนะครับ เพราะว่ารู้เห็นว่าเป็นสังขารแค่นั้นเอง เช่นนั้นเอง อย่างนั้นเอง ไม่เป็นไปอย่างอื่น เขาเรียกว่ารู้เท่าทันสังขาร เมื่อรู้เท่าทันสังขารแล้วก็ตัดลดละเลิกทิ้งปลงปล่อยวาง ไม่อาลัยไม่เพลิดเพลินในสังขาร ก็คือเป็นทุกข์เปล่าๆ ก็เลยไม่ เพราะการรู้เท่าทันเนี่ยทำให้สังขารหลอกไม่ได้ ไม่ว่ากายสังขารหลอกว่าเป็นเราของเราตัวตนของเรา วจีสังขารหลอกว่าเป็นเราของเรา ไม่ว่าเรื่องโลกเรื่องธรรมติดด้วยโลกด้วยธรรมหรือว่าเนื่องด้วยโลกด้วยธรรมก็ตาม หรือว่าจิตสังขาร เนื่องด้วยโลกด้วยธรรมกุศลอกุศลบุญบาปดีชั่ว สมมุติบัญญัติสัจจะปรมัตถ์ก็รู้เท่าทันหมด รู้ทันสังขารก็เลยไม่เป็นทาสสังขารไม่เป็นทุกข์กับสังขาร นะครับ รู้ทันสังขารไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันไม่ปลอดภัย มันจะทุจริตในสังขาร มันจะเป็นนิวรณ์ในสังขาร มันจะเป็นอวิชชาในสังขาร นะครับ มันจะหลงสังขาร เปล่าๆเสียเวลาเปล่า รู้ทันสังขาร นะครับแล้วมันจะสงบ มันจะปลงสังขารได้ มันจะหยุดนิ่งเฉยได้ มันจะวางได้นะครับ มันจะหลุดพ้นได้ นะครับ มันไม่เป็นทุกข์ ไม่เป็นกังวล ไม่เป็นห่วงสังขารนะครับ รู้ทันสังขารทั้งภายในภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบัน ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ รู้ทันสังขารด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้ทันสังขาร